เงินหายไปสองหมื่นหรือว่าสี่ร้อยกว่าปอนด์นี่สิตามคืนได้บ่ มื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการได้รับเงินจาก นายจ้างบริษัทที่ทำงานว่าเป็นแบบใดนะคะพร้อมกับรับชมการเก็บกระเทียมป่าไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อเสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วมื้อนี้รับชมการเก็บกระเทียมป่าไปนำรับฟังเรื่องราวของคนตกงานไปนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายลินมีเรื่องดีๆมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังถึงอ่า จากประสบการณ์ ขออภัยพี่น้องค่ะใช้ชีวิตในต่างแดนในกรณีที่อ่าเฮาถูกปลดออกจากพนักงานในช่วงที่เฮาถูกปลดอยู่นี่ เพิ่นจ่ายเงินเดือนเฮา โดนปานใดสิ้นสุดสัญญาเมื่อใดที่เฮาสิสิบ่ได้เป็นพนักงานเนาะค่ะเนาะในช่วงจังหวะที่ยายลินรอทุกอย่างอ่า อ่าเขาเอิ้นหยังล่ะเหรอ in progress บ่คะอ่าก็คือกำกำลังดำเนินการอยู่เนาะค่ะเนาะในช่วงเวลาสิบสองสัปดาห์นี่ บริษัท ก็ยังอ่า จ่ายเงินเดือนยายลินอยู่นะคะอ่าสิบสอง week notice เนาะค่ะเนาะค่ะบาดนี้ในช่วงมกรากุมภามานั่นเงินเดือนยายลินหายแหมพี่น้องค่ะตำอีตำกอยายลินก็ถามเจ้านายเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหยังเงินเดือนฉันคือหายไปตั้งว่าสองร้อยกว่าปอนด์ เราก็เลยว่าอาจสิเป็นช่วงที่เธอลาป่วยมันมีช่วงขาดหายไปอยู่มื้อหนึ่งว่าซั่น ยายลินก็เลยคิดว่าป๊าดมื้อหนึ่งมันเป็นเงินสองร้อยปอนด์ มันบ่แม่นนะมันผิดปกติเด้ซั่นเอ้าในเมื่อเจ้านายเขาว่าจั่งซั้นยายลินก็แล้วไปยายลินก็เลยมาซ่อมว่าถ้าเดือนถัดมานี่ ยายลินได้รับเงินบ่เต็มเก่า เออยายลินก็สิถามเพิ่นเผอิญว่ายายลินได้รับใบเอกสารเงินเดือนมาเบิ่งแล้วอ้าวหลุดหลายกว่าเก่าอีกพี่น้องเอาเงินเดือนฉันหายตัวนี้เออบาดที่นี่ยายลินก็เลยโทรหาหัวหน้างานเนาะว่าเป็นหยังเงินฉันคือหายสองเดือนนี่สี่ร้อยกว่าปอนด์เกือบห้าร้อยพู้นเด้เอออันฉันเฮ็ดผิดพลาดหม้องใดใบลาป่วยฉันก็คือจั่งยื่นไว้ให้หมดแล้วเราก็เลยว่าเอาจั่งซี้กุศลเดี๋ยวฉันอั่น สิบอกพนักงานอั่นฝ่ายการเงินจ่ายเงินเดือนให้เด้อให้เพิ่นโทรหาเธอรายละเอียดอยู่นำเพิ่นนั่นว่าซั่น เอ้าบาดนี้เอ้าโอเคซั่นน่ะเอ้าเลาก็ดีอยู่ดอกหัวหน้างานก็ได้ถึงว่าถึงแม้นว่าเฮาสิบ่ได้เฮ็ดงานนำเพิ่นแล้วเลาก็มีความกระตือรือร้นให้ความกระจ่างในหลายๆด้านอยู่นะคะค่ะ บาดทีนี้ ยายลินก็เลยมื้อนี้ยายลินสิไป Citizen Advice นะคะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเรื่องราวกรณีใดๆยายลินก็สิเข้าหา Citizen Advice นั่นล่ะค่ะขอคำแนะนำเพิ่นขอความช่วยเหลือต่างๆที่อ่าที่มันสมควรที่สิต้องอ่าขอความช่วยเหลือเฮาก็มีสิทธิ์มีเสียงอยู่ในหั้นนะคะ โอ้ยขออภัยพี่น้องยายลินอั่นบ่สบายพี่น้องเป็นไข้หวัดอีกแล้วอืมบาดนี้ทางฝ่ายบุคคลก็เลยโทรหายายลินเรื่อง pension นำแหน่เรื่องหลายอย่างบัดนี้อ่าเราก็เลยขอพบยายลินโตโตโตเออเราก็เลยได้รับข้อมูลจากหัวหน้างานยายลินว่าเงินเดือนเธอหายบ่อันฉันขอโทษหลายๆขอโทษแทนบริษัทมันเป็นความผิดของอ่าทางอันอ่าฝ่ายจัดการจ่ายเงินเดือนเองว่าซั่นว่านะบ่แม่นความผิดของเธอดอกเอาเป็นว่าอันทางฉันนี่สิเร่งรัดให้จ่ายคืนย้อนหลังให้เด้อเธอสิเอาเดี๋ยวนี้หรือว่าเธอสิเอาพร้อมกับเงินเดือนเดือนสุดท้ายที่เธอสิได้อ่าในเดือนหน้านี้ลาวว่าจั่งซี้ยายลินเลยว่าเอาคันเอาอีกเอาเร็วๆนี่ได้อยู่บ่เลาว่าได้อันยายลินก็เลยว่าได้ก็ดีตั่วฉันก็แฮ่งเงินขาดมืออยู่เงินตัวนี้มันหายไปมันก็เฮ็ดให้ฉันเงินขาดตีนขาดมือก็เลยว่าจั่งซี้เนาะก็เว้าตรงๆพี่น้องจ๋าเลาว่าโอ้ตาลิโตนแท้ว่าซั่นว่าน่ะโอเคเดี๋ยวฉันสิจัดการเรื่องนี้ให้บ่เกินสามมื้อเด้อเงินสิย้อนคืนเข้าบัญชีให้เธอแล้วเธอก็ต้องบอกฉันนำคือกันถ้าได้รับเงินแล้วว่าซั่นเลาว่าจั่งซี้พี่น้องค่ะอันนี้ก็แล้วไป sort it out เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้ยตายจมูกก็หันใจบ่ได้บาดนี้ในช่วงปีหนึ่งที่ยายลินบ่ได้เฮ็ดงานนี่นะคะค่ะซึ่ง holiday ที่เฮามีไว้อ่าวันหยุดนั่นล่ะค่ะพี่น้องที่เฮามีไว้กับบริษัทยายลินบ่ทันได้ใช้พี่น้องจ๋าเหลืออยู่หนึ่งร้อยสิบหกชั่วโมงนะคะที่บ่ทันได้ใช้ถามว่าเราจะได้รับการจ่ายคืนจากตรงนั้นไหมอ่าทางบริษัททางหลวงนี่เพิ่นจ่ายคืนให้ยายลินนะคะแต่ว่าสิได้จักบาทยายลินยังบ่ทันได้รู้เด้ค่ะแล้วก็เงินเดือน week สุดเดือนสุดท้ายของยายลินที่ก่อนที่สิพ้นจากสถานะพนักงานอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ยายลินก็บ่รู้ว่าสิได้เท่าใดคือกันแม้กระทั่ง pension ยายลินก็ยังบ่ทันได้รู้สิ่งที่ยายลินกังวลก็คือถ้ายายลินได้รับเงิน pension ตัวเองช้ายายลินสิมีปัญหาเรื่องจ่ายค่าเช่าบ้านนะคะเพราะว่าการเงินยายลินสิสิละเคิ้นหยังล่ะฮะสิอืมสิสะดุดเออสิสะดุดนะคะค่ะดังนั้นแล้วช่วงนี้ยายลินก็ค่อนข้างสิอื ถามว่าอัตคัดบ่ก็บ่อัตคัดดอกพี่น้องจ๋าก็ก็ค่อนข้างจะอึดอัดแน่จักหน่อยในกรณีนี้นะคะแล่นเข้าแล่นออกในตึก Citizen Advice เออไปหาเพิ่นลางเทื่อก็บ่ได้ว่าสิได้เว้าได้จาได้พ้อเพิ่นในมื้อนั้นนะคะ Citizen Advice ปัจจุบันนี้ก็ต้อง book appointment ก่อน ขออภัยค่ะ เพิ่นสะดวกใจที่สิพ้อเฮาก็จั่งสิได้พ้อนะคะค่ะ ช่วงนี้ยายลินก็ยังมีเรื่องเล่าต่างๆเว้าสลับปรับเปลี่ยนกับเอ่อเรื่องเล่าจากมาดามต่างแดนให้พี่ให้น้องฟัง รวมถึงเรื่องเล่าของยายลินในบางข้อบางตอนให้ฟังเนาะค่ะเนาะส่วนเรื่องอ่านมีความรักหรือบ่มีความรักเรื่องมีแฟนหรือบ่มีแฟนยายลินก็ขอพักเบรกไว้จักวางจักคราวก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวยายลินสิมาเว้าให้ฟังดอกว่าเกิดอิหยังขึ้น ตอนนี้พี่ๆเพื่อนๆทั้งเก่าทั้งใหม่ก็รับชมรับฟังอ่าคลิปยายลินไปสั้นแน่ยาวแน่มีสาระแน่บ่บ่สาระแน่มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังอ่าตามอ่า <laughs> ตามโอกาสเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็จดหมายฉบับนี้ที่ทางสำนักงานเพิ่นเอาให้ยายลินมานี่ จดหมายส่วนตัวนี่ค่ะยายลินบ่ได้เจอเจ้านายดอก เจ้านายเลาไปเมืองไทยเลาไปเที่ยวเมืองไทย เลาก็เลยให้อ่า officer หรือว่าอั่นฝ่ายบุคคลท่านอื่นเพิ่นมาจัดการช่วยให้ความกระจ่างกับยายลินตรงจุดนี้ คิดแล้วก็ใจหายนะคะค่ะ ความคาดหวังที่ยายลินคิดว่าสิขออภัยค่ะสิสิเฮ็ดงานอยู่กับหลวงไปจนฮอดมื้อเกษียณเออ มันก็เลยสะดุดหยุดลงญ้อนว่าสุขภาพบ่ดี อันก็โชคดีอยู่ดอกที่ทางอ่ารัฐเพิ่นได้ให้การดูแลเราได้ดีเท่าที่ควรเติบอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับไปอยู่หม้องอื่น ไปเฮ็ดงานหม้องอื่นก็อาจสิบ่ได้แบบนี้นะคะ เพิ่นก็ถามในจดหมายว่าให้ return uniform เครื่องแบบทุกสิ่งทุกอย่างอ่ากุญแจเข้าตึกคนชราหรือว่าตึกฉุกเฉินอ่าอิหยังที่เป็นสมบัติของหม้องเฮ็ดงานเพิ่นก็ให้เอา return ให้หมดนะคะยายลินเก็บเสื้อผ้าใส่ถุงทั้งน้ำตาไหลพี่น้อง เสื้อผ้าที่ใส่มายูนิฟอร์มที่ใส่มาสิบกว่าปี เออ ที่เป็นพนักงานของเอ่อหลวงเนาะค่ะเนาะก็ต้องเก็บคืนเพิ่นเทิงบัตรพนักงานแหน่ ทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องค่ะ เก็บไว้ให้เพิ่น รอให้เพิ่นมาเอา เก็บไปน้ำตาก็ไหลไปด้วยความที่ว่าผูกพันกับสิ่งของสถานที่ทำงานของเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่ก็จำเป็นเฮ็ดจั่งใดได้ ในเมื่อเฮาบ่สามารถที่สิ carry on เฮ็ดงานต่อไปได้ ก็ต้องยอมรับการปลดเกษียณที่เร็วแหน่เนาะค่ะเนาะ ด้วยสุขภาพร่างกายของเฮา แต่ว่าก็ดีอยู่ดอก โชคดีที่ได้เฮ็ดงานกับหลวงนะคะ ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานกับหลวง ยายลินก็คือสิตกไกลไปกว่านี้ ส่วนเรื่องอื่นๆนั่น ยายลินก็สิมาเว้ามาจาให้พี่ให้น้องฟัง เป็นอันเป็นตอนเป็นอย่างเด้อค่ะเด้อ ค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องการตกงานแล้วก็ได้รับสิทธิอิหยังแหน่ เออ ในช่วงระหว่างที่เพิ่นสิเอาเฮาออกนี่ เพิ่นจ่ายเฮาบ่ ก็สรุปแล้วก็สิบสอง week notice นี่เพิ่นก็จ่ายเฮาเต็มที่เงินเดือนเต็มทุกเดือนนะคะ แต่ว่าอันใดที่มันขาดหายไปเฮาโทรไปแจ้งเพิ่นบอกเพิ่นเออเพิ่นก็รู้ข้อผิดพลาดของเพิ่น เพิ่นก็ให้เฮาคืนอยู่พี่น้องจ๋าค่ะพี่น้องคะยายลินก็หวังว่ายายลินสิได้รับเงินที่หายไปเกือบห้าร้อยปอนด์คืนในเร็ววันนี้นะคะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณทุกการรับชมติดตามทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อจังใดก็ให้พี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนดูแลสุขภาพพ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย